ผมมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งโครงสร้างครับผม โครงสร้างที่เพิ่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เสี่ยใหญ่ใจเกินร้อยจากเมืองพัทยาก็เดินทางมาฮอดแล้วนะครับอ้วนเฮ็ดจุ่มมุมอยู่ครับพี่น้องครับ นี่คือโครงสร้างยกระดับนะครับ นี่เพิ่น จะได้ตีแบบเพื่อว่าจะเทคาน อันนี้สร้างกันมาจากภาคเหนือพุ่นละเนาะนี่เนาะ ภาคเหนือ
อันนี้ก็เหนียอันนี้ก็เหนีย
อันนี้ บ่อันนี้บึงกาฬครับผม อันส่วนตัวพ่นกับนกแก้วครับผม นกแก้ว กำลังหัดเว้าผมสั่งบอกว่าจะฟ้าวเว้า นะครับ นี่คือโครงสร้างเลยพี่น้องเด้อโครงสร้างครับผม ที่อยู่วัดป่าดานวิเวกกุฏิหลวงปู่หลวงพ่อ หลวงปู่ไสวนะครับได้ร่วมพลังสามัคคีกัน ญาติโยมก็นำ ทรัพย์สินมาบริจาคแล้วก็รวบรวมกันแต่ก็หลายสิ่งหลายอย่างในปัจจัยนะครับ พี่น้อง ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างขึ้นมาเป็นกุฏิที่หลังใหญ่นะครับ หลังใหญ่งบประมาณก็บ่สามารถที่สิบอกพี่บอกน้องเขาได้เพราะว่า ใช้เหล็ก ใช้หลายอย่างมีแต่แนวดีๆครับผม อันนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเขาก็มาหลายนะครับมาหลายอยู่นะครับประมาณเกือบ200ชีวิต200คน นะครับส่วนหม่องนี้เพิ่นก็เทแล้วครับผมมันเทแล้วแล้ว นะครับ เทแล้วแล้วเอาอันมัดเบ้าสู่ฟังเลยอันมาใส่แบบใดแบบใดนี่อยู่นี่
ว่าแบบใดล่ะ
เอาเป็นสร้างก็ต้องเบ้าให้มันมี ที่ประสบการณ์
ว่าไปผมเป็นนกแล้วผมสิว่าได้ว่าล่ะ
อันได้มาเทน้ำเพิ่นอยู่บ่ครับนี่
ครับอันนี้ล่ะผมว่าซ้ำครับ เพราะว่ามื้อแรกเพิ่นมาอันรถอัน10ล้อคันหนึ่งรถโม่หาคิว
จักคิวจักคิวนี่
หาคิวครับผม
โอ้ ตรงนี้ปูนใส่ปูนหาคิวแม่นบ่
ครับ
แล้วเพิ่นจะเทหยังแหน่ลงตรงนี้เป็นแผ่นพื้นบ่
มา โอ้ ที่แรกผมเลยมาเฮ็ดที่ฐานที่แรกผสมนี่เบิด12ศอกครับแต่ฐาน หลุมละศอกครับแต่
บ่โอ้เอาสาธุนำเด้อคุณพ่อประสาทเอ้ย
หลุมละศอกผม มาเฮ็ด
เราทำบุญทำทานเจ้า
ครับ อืม
อันนี้ก็เสี่ยบุญชู อ้ายใหญ่เพิ่นมาตีแบบตีหยังนี่เป็นไดมาได้จักมื้อแล้วเนาะนี่เนาะ มาซอยบุญซอยงานเพิ่นจักมื้อแล้ว
115 วันครับ
โอ้ยเกินฮอดพุ่นอยู่หวะ
ปีกว่า
โอ้ที่มาเฮ็ดอยู่นี่ทำความดีอยู่นี่เนาะ ครับพี่น้องนี่เบิ่งโครงสร้างครับผม
พูดละอีก อายุ70ก็สิมาบวชแล้วครับ
โอ้ย จะบวชนี้จากกันเด้อ
โอ้ยแบบนั้นมันเรียบร้อย
ครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องเข้ามาหลายครับผม อยู่ที่วัดป่าดานวิเวกครับ เบิ่งป่าไม้ต้นไม้ร่มรื่นดีครับ
เป็นหลังไง
เฮ็ดบ่
เออ
แม่นธรรมดานะครับผมโครงสร้างนี่
จักคิวมื้อนี่
เอ้าก็สิบ่แม่นเป็น7เป็น8นี่บ่
ก็คงสิ
ฮะ
11
11ครึ่ง
จักคิวก่อนหัวหน้า
11คิวครึ่ง
11คิวครึ่ง เอาคือบ่เอา12
รถอยู่บ่
เจ้าบอกเลขบ่เนี่ย
คือสั่ง
ผู้ใดพาเจ้าเว้าเอา <laughs> ผู้ใดพาเจ้าเว้า
หลวงปู่พุ่นแหละ
บ่
ผู้เจ้าภาพใหญ่
จักคิวกว่าครับผมหัวหน้า
11 คิวครึ่ง
11คิวครึ่งเราสิเฮาสิตี <laughs> จังได๋ก่อน
11
เอ๊ะมันแตกเด้อแบบ
หนึ่ง ก็
11.5
1150 11.5
โอ้เอานี่แล้วพี่น้องฟังไว้เด้อ
นี่บ่ล่ะ ฟังแน่บางหันรัด
บ่แม่นธรรมดาครับผม
ปากบ่หลาย
11.5
ออกมาจากปากหลวงปู่เลย
เออรัดปากหน่อยมันจะ จังหวะ
ครับเบิ่งไม้ย่างเพิ่นนะครับถือว่าโครงสร้างใหญ่เนาะเสี่ยคำรณเนาะ
แม่นครับ
โครงสร้างใหญ่บ่แม่นธรรมดา
ธรรมดา
เออมื้อนั้นมาก็มาซอยเพิ่นอยู่ช่วงหนึง
ซ้ำตึก ซ้ำตึกก็เจ้าสร้างตึกกันอยู่ในกรุงเทพนะ
เออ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 
รัดปากที่ยังไม่ให้สั่ง
เอาบักเหลือคนนี้นั่นแหละตีแล้วเล่นหนีเลยบ่
อันนี้ อันนี้จะ
5กับ10 10
มองนี่
20ต้นไป
มองนี่
20ต้น
มองนี่มานี่สิเป็นกุฏิแต่ว่าสองริมพุ่นเป็นห้องน้ำ
พุ่นบ่
เออห้องน้ำนั่นน่ะนั่นอยู่มุมนั่นสองห้องห้องน้ำแล้วก็มองนี่เพียหยังว่าติถนนสิมานี่มานี่รถสิรถอีหยังก็เอิ้นรถไฟฟ้าน้อยบ่สิแล่นลิดมาโลดเพราะว่าเพิ่นย่างยากแล้วต่อไปมันบ่ล่ะเพิ่นวางแผนไว้แล้วคือ
จอดรถมันบ่นี่
เออหม่องจอดรถบ่เรียนเก็ดขึ้นมานี่หม่องตากผ้าอยู่หม่องนี้นี่หม่องตากผ้าเด้อนี่เด้อตากผ้าสบง
อันนี้สิบ่มีหลังคาแม่น
บ่มีครับผมบ่มี
ประเทศพื้นนี่ซื้อ
เออเดี๋ยวสิไปถามหลวงพ่อให้เด้อ <laughs> ไปเพิ่นให้
<laughs>
เออครับเดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งพี่เบิ่งน้อง อยู่ข้างนอกมาหลายไปว่ารอไอ้รถปูนครับผมรถปูนยังบ่มานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันวะ
เดี๋ยวกล้องพังเด้อ
ครับผมเดี๋ยวสิพาออกไปหาพี่หาน้องว่าไผมาเนี่ยนะครับเราก็เริ่มมาหลายแล้วล่ะพี่น้องเฮาแต่ว่ารถปูนรถอันนี้ก็ยังบ่ได้มาฮอดยังบ่มาครับผมพี่น้องก็เริ่มทยอยมาสายบุญสายทานนะครับ สาธุสาธุมากหน้าหลายตาบ่ว่าสิเป็นคุณแม่ยงสายบุญสายห้าเฮา
เอาไหมลูก
ครับผม อันนี้คุณแม่
จะให้กดดูไหล
ยายกดดูหลาย
กดอัน
กดอันเงินบ่
โอ้ยก็กดอันบอก
โอ้โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณหลายๆเด้อยายยงยายแปรเออแม่ยงสายบุญสายห้าแล้วก็แม่ศูนย์อันนั้นบ่เว้าครับผมเพราะว่าเพิ่นอาศัยคนฝัน
มื้อหนึงเพิ่นเต้นโอ้ยจะมันเต้นงอกๆแงกๆอยู่ลานมัน
เออ
โอ้ยนี่ล่ะไอเดีย
ลานยางลานยาง
ลานยางเพิ่น
เออเออถ้าเพิ่นสิว่าความสุขจงมีแก่เจ้าบ่เนี่ยเดี๋ยวเฮาสิมีความสุขเฮาเฮ็ดโลดบ่คุณยายยง
แม่น
คุณยายยงเป็นอะไรมา คุณยายยงเป็นอะไรมา
นี่ล่ะ ไปสัมภาษณ์แต่ผู้นั้นผู้นี้ ข้อยก็
เป็นอะไรมา
เป็นหยังล่ะสิว่าเป็นหยัง
เหยียบ ตม. บ่
มือเหยียบ ตม.
ครับ นี่คุยกันม่วนนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะไปทางบ้านคลองเข้มจักหน่อยก่อนนะครับ เมื่อคืนนี่บุญบ้านเพิ่น เพิ่นพากันเหงาตุกมกเต็งเมกอยู่ พี่น้องเฮาก็เริ่มทยอยมานะครับ เหงาตุกมกเต็งเมกอยู่
เอาลงไหนท่านประธาน
เอาไหนครับ
ครับ
เครื่องดื่มเฮาบ่
ครับ
เอาก็สิบ่เฮี้ยงกันบ่
บ่ได้ไปไสเด้
นะครับ เพิ่นเอาน้ำมาบริจาคครับพี่น้องนี่ เอาน้ำมาบริจาค เดี๋ยวผมเปิดเบิ่งก่อน มีหยังกินจะกินแน่เนาะ เพิ่นเอามาบริจาคแล้วนะครับ ผู้ช่วยเพิ่น โอ้ เอ็มผมก็มีตัวนี้ เนี่ยผมมักตัวนี้แหม เอาสาธุ สาธุนำเด้อ ผู้ช่วยเอ้ย สาธุหลายๆ ครับ พี่น้องป้องปายเฮา บ่ว่าสิเป็นทั้งพี่น้องทั้งตำบลหนองเลิง อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬนะครับ เพิ่นก็มาร่วมบุญร่วมทานนำตลอดนะครับ อันนี้มาด้วยความแรงสูงครับผม อันนี้ก็ไปเต้นหมอลำซิ่งมา เมื่อคืนนี้ครับผม
ของไผล่ะ ของไอ้น้อย ของข่อยก็
ครับพี่น้องเฮาก็เริ่มทยอยมาหลายๆ แล้วครับพี่น้อง อาสังได้ก็สาธุนำพี่นำน้องเฮาทุกทุกท่านนะครับผม มากหน้าหลายตา เพิ่นก็ตอนนี้กำลังเริ่มทยอยมา อันนี้ก็เป็นอาหารทิพย์นะครับ อาหารทิพย์กินหน่อยๆ ก็อิ่มครับพี่น้องตัวนี้ กินหน่อยๆ ก็อิ่ม เพราะว่าข้าวก้นบาตรหลวงปู่เพิ่นเอิ้น แต่ว่าเป็นขนมเด้อนะครับ พี่น้องเฮาบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนเด้อคุณแม่เด้อ ครับผม สาธุ สาธุนำครับผม